ชะอมทอดฉบับคนขี้เกียจ
คนขี้เกียจว่าอย่างนั้นอย่างนี้ หนังยางกูยังไม่เอาออกเลย เดี๋ยวอย่าเอาตัวไปล้างพ่อมาก่อน
ตัว
อืม
ทำไรอ่ะ
ดูเรือของเราอ่ะ
วันนี้กินชะอมทอดกันพอซื้อชะอมมาแล้ว
กินเนี่ยอาทำเลย
เขาไม่ว่าง เดี๋ยวให้ตัวเตรียมชะอมให้เขา
ใครทำ
ก็ตัวทำให้เขาเดี๋ยวเขาจะไปตำน้ำพริก
ทำยังไง นี่ให้ทำอะไร
เคยทำไหม
ไม่เคยสิ
ชะอมทอดน่ะที่เอาไข่เจียวอ่ะแล้วก็เด็ดเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอามาเจียวรวมกันแล้วเอาไปทอดแค่นี้ทำไม่เป็น
แล้วใครจะเด็ด
โตมาได้ไงเนี่ย
อ้าวกูก็โตมากับเมนูอื่นยี่เฮียกูจะโตกับเฮียใครจะเอาเฮียนี่ทำไมแล้ว
โตกันไปนี่ใช่ไหมไอ้แกงถุงใช่ไหม
เออ เออ จะเป็น
ตัว ตัวไม่ต้องทำอะไรเนี่ยตัวดึงมาทีละอันแบบนี้แล้วตัวก็เด็ดเด็ดแค่นี้แล้วเดี๋ยวเขาไปตำน้ำพริกกะปิ
มันช้า
เดี๋ยวมาทำให้ดี
ใครจะทำ ใครมันจะไปนั่งเด็ดโอ้ยหนามก็เยอะเมนูอื่นก็มีให้กินไม่กินอยากจะกินอะไรที่มันยากลำบากไอ้ที่เขาเนี่ยผักบุ้งเนี่ยแดกง่ายๆก็ไม่ไปแดกผักกระเฉดอย่างเงี้ยก็ไม่ไปกินจะแดกชะอมใครจะไปแดกใครจะไปเด็ดให้มึงอุ้ยดูดิหนามทั้งนั้น แต่ว่าพี่ยิ้มมีวิธีเว้ยนี่ เคยเห็นเปล่าเมนู ไข่ชะอมสูตรคนขี้เกียจมาเดี๋ยวทำให้ดูให้แม่งแดกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดกเดี๋ยวมาดูวันนี้เลยมา เริ่มกันเลย ตั้งโต๊ะแล้วมาตอกไข่ก่อนมาไอ้หนูมาใกล้ๆลูกนี่ดูนะลูก
เดี๋ยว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 
ทำไม
ตัวทำอะไรของตัวเนี่ย
ก็จะเจียวไข่ให้ตัวกินไง
ไม่ ตัวต้องเด็ดไอ้กับหืมแล้วเนี่ยชะอมยังไม่ได้ทำเด็ดเลยมันต้องเด็ดนะเนี่ยกว่าจะเด็ดหมด
จะทำให้โบราณโบราณไปนั่งเฉยๆไปถ้าจะกินอ่ะถ้าจะใช้ถ้าคิดจะใช้เขาแล้วนะไม่ต้องเสือกรู้ไหมไม่ต้องเสือกอยู่เฉยๆ
แล้วมันจะกินได้ยังไงมันจะทำยังไง
ใช้กูแล้วอย่าเสือกแล้วทำให้แดกเอง
อย่ามายุ่งกับกู bye bye อย่ามาวุ่นวายกับกูนะ
โอ้ กูตอกไข่ก่อนกูผิดตรงไหนทำไมทำไมตอกใส่ไข่ชายชายชายคามแล้วมันผิดแล้วไง
มันก็ยังไม่ได้เด็ดเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน มันจะทำยังไงอ่ะก็ตัวไม่เด็ดอ่ะ
บอกว่าไง ไม่ต้องเสือก
เขาเด็ดให้ไหมอ่ะ
ไม่อยู่เฉยๆ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าพี่ยิ้มมันจะทำยังไงของมันพี่โบก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะทำยังไงชะอม เกิดมาสามสิบปีก็รู้ต้องเนี่ยต้องเด็ดเนี่ยต้องเด็ดทีละอันเนี่ย
เอ อไอ้นั่นเอ้ย
ใส่ไปแบบเนี้ย
โคตรพ่อโคตรแม่งทำผิดมาตลอด
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ดูโคตรกูดิ
เมื่อเช้าแม่ก็ทำนะแม่ตัว
เออโคตรพ่อโคตรแม่ทำผิดมาตลอดกูนี่ทำถูกดู นี่วิธีง่ายๆฉบับคนขี้เกียจ
ทำไง
ทำไมอะมึงขี้เกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายนิดเดียว การทำชะอมจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
อ่ะทำยังไงต่อ
<laughs> ใส่นี่ไง
น้ำมันต้องเยอะไหม
ถูกต้องน้ำมันก็พอเจียวไข่อะ
แล้วเมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะ เด็ดกับ
คุณลืมเรื่องเด็ดชะอมไปได้เลยเดี๋ยวผมทำให้คุณกินเองแล้วคุณจะบอกว่าว้าวการทำไข่ชะอมเนี่ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอนี่อย่างงี้
ไหนไหนยังไง
จะเอากี่พวง
ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ
เออ
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวไข่ชะอมไง นี่ไง
เฮ้ย
ไข่ชะอมสูตรคนขี้เกียจ กูเจียวก่อนเลยกูเจียวชะอมก่อนเลย
เฮ้ยแล้วมันหอมนะแล้วยังไงต่ออ่ะ
มันจะไปยากอะไร
อย่าบอกนะ
ไม่ต้องบอกก็รู้
อย่าบอกนะว่า
กูถือมาขนาดนี้ ดู
ใส่ไข่ลงไปเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยสูตรไหนวะเนี่ย
สูตรไอ้เจอนี่แหละ อืม
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันดูน่ากินมากดูทุกคนมาดูใกล้ๆเลย
อย่างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ หนังยางกูยังไม่เอาออกเลย
โอ้ my god!
เจ็บจริง กับเฮ้ยไม่ต้องใช้ตะหลิวเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้เหมือนไข่จะน้อยไปซะด้วยเนี่ย
แล้วจะกินยังไงอะ
ไปหากันไกลมาไปหากันไกลมา
เอากรรไกรนี่เหรอ
อืม
เฮ้ย ดู
เป็นไง
แจ๋วว่าวิธีนี้
ไข่ชะอมสุด
ตะหลิวกูไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
หอมด้วยอ่ะ
หอม
เอาอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
กันไกล
เอากรรไกรเหรอเดี๋ยวมา
อืม สวยไหมน้องๆ <laughs> ดูแล้วทำตาม เขาเรียกว่าสูตรชาววังเป็นไง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว แม่
โอ้
สภาพเหมือนพัดยังไงก็ไม่รู้
แล้วรสชาติยังไงอะ
รสชาติก็อร่อยไปเซ่
ตัดเลยเหรอ
วิธีเสิร์ฟง่ายนิดเดียวครับน้องๆดู อืม
ใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลย
อ้าว
เออว่ะแต่ก็ดีนะ ปกติเนี่ยเด็ดกว่าจะเสร็จ
มึงไม่มีมาโดนหนามแน่นอน
กว่าจะได้กิน แล้วโดนหนามทิ่มด้วย
ถูก
อ่า
แดก แดก
เสร็จแล้ว
แดกซะ แดกซะ
น่ากินไหม
เป็นไงได้ชะอมแบบเป็นตอนตอน
อ่ะขอชิมหน่อยนะ นี่ค่ะทุกคน ไข่เจียวชะอมทอดฉบับคนขี้เกียจ
คนขี้เกียจ ไม่มีหนามมาเจือจน
ร้อนว่ะ
รสชาติดีสุดๆอื้อหืออร่อยมากๆจิ้มกับน้ำพริกกะปิเด็ดดวงซวงหทัย
โหแล้วมันมาเป็นแพอย่างนี้เลยอะ อืม แต่
นะ
ความที่มันไม่เหมือนกับไข่เจียวที่เราเด็ดธรรมดายังไงรู้ป่ะ
อืม
มันได้คือว่ามันได้อรรถรสของชะอมอ่ะ
อืม
เป็นแบบตอนๆชิ้นๆเลยปกติก้านพวกเนี้ยเราทิ้งนะ
อ่า เออ
ก้านไม่ได้เอาด้วยนะเอาเอาแค่ใบเอาแค่กลิ่นมันแต่เนี้ยเราจะได้ไฟเบอร์เส้นใย
อืม กินได้หมด
เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
กินได้หมด ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
ประสบการณ์ใหม่
คนขี้เกียจอ่ะจะทำให้ตัวเองฉลาดแล้วก็จะสรรหาวิธีที่มันง่ายขึ้นเพื่อที่มาทำให้ตัวเองสบาย <laughs> ยังไงนี่ดูไว้เดี๋ยวรอพ่อเดี๋ยวรอพ่ออวดพ่อของอย่างนี้ต้องอวดพ่อ
อืม อืม เออเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อจะว่ายังไงนะคะ
อืม
กับไข่เจียวฉบับคนขี้เกียจแต่ว่าสำหรับพี่โบนะ
อืม
ดีรสชาติไม่เหมือนเดิม
จริง
อร่อยด้วย
อืม
ได้แบบได้เคี้ยวเอาว่ารอพ่อดีกว่า
อืม แจ๋ว
ป่ะ
อืม
Later.
พ่อมาแล้วครับไปตามพ่อกันมาทางนี้ พ่อ โอ้ย
เฮ้ย พ่อได้ไก่มาใหม่เหรอ
โอ้โห ยังยังยังเมนูไก่วันนี้ไว้ก่อน
ทำไม
กินไข่ก่อนพ่อ กลับมาเหนื่อยๆใช่ไหมนี่พ่อกลับมาเหนื่อยๆนั่งครับนั่งครับคุณพ่อวันนี้ผมมีเมนูเมนูนี้บอกเลยว่าพ่อชอบ
ใครอะไร โมโหอะไรอีกอะ
นี่เลยค่ะพ่อพ่อ
นั่ง ตักข้าวรอแล้ว
ไอ้เหี้ย
นั่ง
อากาศมันยิ่งร้อนๆอากาศมันยิ่งหนาวๆอยู่กลัวไฟ
โอ้ ไม่ไม่ใช่ ถ้าอากาศหนาวๆต้องกินอะไรร้อนๆนั่งเลย
เข้าใจแล้วเดี๋ยวมันก็เอาน้ำมันโลกอีก
ไม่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 ไข่ชะอมเนี่ยพ่อกินมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
อืม
เมนูอ่ะเขาทำผิดมาตลอดชีวิตเลยพ่อยิ้มมีเมนูยิ้มมียิ้มมีวิธีที่มันถูกต้องและวังเขาทำกันมานานแล้วงงงง
ทำไม ทำไมชาวบ้านก็ดีอยู่แล้วมึงจะมาแปลวังมาทำไม
มันช้าชาวบ้านมันช้าต้องชาววังเร็ว
เอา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 พ่อหิวแล้วตัว
ต้องวังมันก็จะ
เออ
พ่อรอแป๊บเดียวเมนูนี้
สี่ใบพอไหม
โอ้โหเดี๋ยวก็ไม่ต้องอ่ะ
สี่ใบพอไหมพ่อ
เป็นอาทิตย์เลยนะสี่ใบอ่ะ
เออ
เมื่อคืนพ่อลุกขึ้นมาพ่อบอก
เยอะ
หืม
โอ้ยอยากกินไข่ชะอมจังเลย
พูดใช่ไหมเมื่อคืนอ่ะผมได้ยิน
ไม่ต้องถึงฝีมือเองหรอกมั้งลูก
อ่ะงี้ไม่ใช้มือก็ไม่แซ่บนี่ต้องใช้มือนี่
เฮ้ย หันไปดูหันไปดู
เดี๋ยวอย่าเอาตัวไปล้างพ่อมาก่อน ตีไข่พ่อ
กูก็จะมึงกิน
พ่อไป
เยอะเมนูนี้
ฮะ
เอาไว้กินเองกันลูก
ไม่ได้โอ้ยให้พ่อชิมพ่อกลับมาเหนื่อยๆพ่อออกไปทำงานเพื่อครอบครัว
เยี่ยม
นั่งเลย
พ่อพ่อเป็นพ่อ
นั่งเลยเอาน้ำปลาเยอะไหมพ่อ สองช้อนพอเนาะ
พ่อ
เอาก๊อฟหนีเหรอก๊อฟก๊อฟหนี ก๊อฟไปไหนก๊อฟ มานี่มานี่มานี่ทำไมก๊อฟหนีแม่
พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อนั่งรอพ่อ
ชาววัง นั่งนั่งนั่ง
พ่อดูถามมาแค่นี้
เอาร้อนแล้วร้อนแล้ว
เออ
ดูให้ดีนะพ่อนะ
เออ
ตีนี่ก่อน
ตีไข่ตีไข่
อืม
อ่าโอเค
ไข่ชะอมไงพ่อ
อ๋อพ่ออยากเบิร์น้ำมันพ่ออยากเบิร์น้ำมัน
อนันตปัจจัย
นันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคือ
เย็บพ่อไม่เคยเห็นแน่นอนการทอดชะอมแบบนี้
ตัวพ่อเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง อ่ะพ่อดูขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ไม่ธรรมดา
หอมเลยสิหอมเอ๊ะชะเง้อ ชะเง้อชะเง้อ
นี่ดู
เย็บเย็บ
ไม่พ่อ
ผมว่ามันจะหายไปเสียงแหบก็ตอนนี้แหละนะ
นี่แหละพ่อ
ไข่ชะอมมึงเนี่ย
อ่า
แต่มันไม่ได้หายเสียงแหบนะ มันจะหายทั้งคอ ใจ
สูตรนี้เขาทำกันมานานแล้วแต่มันเป็นสูตรความลับ ไม่มีใครเคยบอก
ไม่ใช่ เออ แล้วมันจะกินได้อะมันมีหนาม
อ่านี่พ่อลุกขึ้นมาดูได้นะ ดูดู
รู้ไอ้หนามต่ำ
กินได้พ่อ
เป็นไง
เอ๊ะ
กินได้
ไม่ใช่แล้วมันมีหนามอ่ะ
พ่อ
หนามไม่มีแล้ว
ไอ้หนามต่ำ
เราไม่ได้กินตรงนี้เรากินตรงนี้
ก็เข้าใจแล้วแล้วตรงนั้นมันมีหนามไปยันยอดแหละ
นี่ ดูความเด้งดูความจุ้ย
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
โอ้โหโหเด้งมาก
นี่ถ้าสโลนี่เหมือนพุงกระเพื่อม
โอ้
นี่สวยกว่าของเราอีกนะตัว
อ่า
ทำเพื่อพ่ออ่ะ
อ้าวเสิร์ฟ พ่อจานข้าวอยู่ข้างหลังพ่อช่วยกันทำมาหากินหน่อยน่ะน่ะจานข้าวอ่านั่นแหละ
ไม่มีหลุดไม่มีร่วงไอ้ช้อนออกช้อนออก มับเป็นไงเป็นไง
ยังไงอ๋ออ๋ออ๋อตัดด้วย
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ดูดู
ดูนะพ่อ
โอ้โห
ทิ้งไป
เฮ้ย
อ่า
เอาก็หนามมันอยู่ตรงนั้น
เหรอ
อืม
เป็นไงพ่อง่ายง่าย
อืม เป็นไง
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยมันนั่งรูดให้มันหนามตามมือทำไม
เป็นไง ใช่
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมพ่อเริ่มชอบ
เออ เออ
เออ
กว่าจะทอดได้ต้องไปลูดไปอะไร
ไม่ใช่แล้วหนามมันอยู่ในนี้ป่ะ
ไม่มี
พ่อลองกินแล้วเดี๋ยวจะรู้เอง
enjoy ครับคุณพ่อ enjoy โอ้โหบอกเลย บอกเลยว่าโอ้โธ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
อ่าชิมกัน
เด็ด
เป็นไงเฮ้ย
เหมือนย่ามาผัดให้กินเลยเป็นไง
พ่ออึ้ง
เออเว้ย
โอ้โหเป็นไง
แล้วจะต้องไปนั่งรูดให้มันตัดมือ
นั่นน่ะดิพ่อ
เป็นไงเป็นไง
อืม
แล้วมันได้เคี้ยวไอ้ตรงแบบตรงก้านมันเนี่ยอ
โอ้โธ
เออเหมือนกันเลย
ร่อย
โอ้โธไวกว่าประมาณแปดล้านเท่าอ่ะ
เออ
เออ
ไวกว่าเยอะเลยอ่ะ
งงเว้ย
ขนาดขนาดไม่ต้องอะไรหนังยางกูยังไม่เอาออกเลย
เออ แต่เราทิ้งไปแล้วพ่อนู่นนู่นอยู่นู่นน่ะ
ขนาดเปลือกไข่ยังไม่เอาออกเลย
ไว มือก็ยังไม่ได้ล้างเลยเมื่อกี้เนี่ย
แต่ทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
เค็ม
อืมโถ่เอ้ย
เข้มเหรอพ่อ
แต่มันก็เหมือนไข่ชะอมทั่วไปนั่นแหละ
ก็ไข่ชะอมนี่เลย
เหมือนเลย
เออแต่พูดถึงว่า
มันง่ายแล้วเร็ว
แล้วเราจะต้องไปนั่งรูดให้มัน
เนาะ นั่นน่ะดิ
อืม
ให้กี่คะแนนพ่อ
ก็โอเคนะก็เหมือนกับที่เขา
ผมตั้งชื่อว่าไข่ชะอมสูตรคนขี้เกียจ
แม่ทำอ่ะ
นี่ อันนี้เลย
กูว่ากูเจอแล้ว
เจออะไรพ่อ
เจออะไรพ่อ
หนาม
ไหน
ไหน ไหนพ่อ
มีนิดเดียวบางทีอาจหลุดไปบ้างหลุด
มานิดหน่อย
คิว ซี นิดหน่อย บริษัทขนส่งเขายังต้องมีหลุด คิว ซี กันบ้างเลยแล้วแน่นด้วยแน่นด้วย
แน่น
มันแน่น
อ้าวแนะนำเลย
แต่เออ ความคิดของเขา ก็ดีเวลากินชะอมเราจะมานั่งเด็ดใช่ไหมหนามเต็มไอ้หนามมา
อ้าว
หนามตำมืออีก
ตำนิ้วเออ
หนามตามมือ
นี่วิธีนี้
แทนได้
ไปได้แต่เวลากินก็ระวังนิดนึง
มีอีกวิธีนะ เฮ้ยแต่ถ้า
หนาม
ทอดแล้วอ่ะมันนิ่มหมดแล้ว
อืม
อืมมันก็นิ่มหมดแล้ว
มันนิ่มหมดแล้ว
อ่ามันก็ยังเหนียว
แต่อันเนี้ย อันนี้น่าจะ
แค่เหนียว
ใส่เยอะไปหน่อย
นะ
อ่า
อ๋อ
มันมันยังไม่สุกอะข้างในอะ
อ่า
อ๋อ
ใช่
ใช่
เอาละ
แต่แต่แต่ภาพรวมใช้ได้
ไงไง
เออใช้ได้
โอเค
บอกแล้วความคิดไอ้บันเจิดธรรมดาที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเจอมาอีกทีหน้า
ใช้ได้ใช้ได้
จะเอาอะไรที่มันทำยากๆมาทำเป็นงานง่ายให้ทุกคนได้ดูกันอีก
ให้มันง่าย เมนูอะไรที่แบบว่าพ่อ
เมนูอะไรที่แบบ
มันยากอะพวกพริกแกงอะเครื่องแกง
พิถีพิถันวุ่นวาย
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวทำให้ดูทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายซะฉบับคนขี้เกียจอย่างเราเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
พ่องงว่ามันจะทำอีกเหรอ
แต่เออ กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยจริงๆไข่ชะอมนี่ถือว่ายากเนอะ
นะกว่าจะเด็ดนะพ่อนะ
อืม อืมกว่าจะเด็ดเนี่ยมันตำ
เออ
มันก็มานั่งโอ้โห
มือเจ็บไปหมด
เออนี่ฝีมือยิ้มใช้ได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงจะเหนียวแล้วก็หนาม